พลังใจดั่งผึ้งทั้งรัง เมื่อคนไทยรวมพลังในยามเกิดภัยชาวโลกยกย่องไม่หยุด ในยามที่ภัยพิบัติเข้ามาเยือนความสามัคคีของคนไทยก็ปรากฏขึ้นอย่างงดงาม ดั่งผึ้งในรังที่พร้อมจะรวมพลังปกป้องบ้านของตนเอง เมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงในประเทศเมียนมา แรงสั่นสะเทือนแผ่ขยายจนถึงประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร หลายคนรับรู้แรงสั่นสะเทือนบางคนหวาดกลัวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับไม่ใช่ความแตกตื่น หากแต่เป็นภาพของผู้คนที่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือกันอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอคำสั่งจากรัฐบาลไม่ต้องรอให้ใครชี้นำ ประชาชนทั้งจากหน่วยงานองค์กรอิสระจิตอาสาหรือแม้กระทั่งผู้คนธรรมดา ต่างขยับตัวพร้อมใจช่วยกันตรวจสอบอาคารเตรียมอพยพผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือแม้แต่การส่งข่าวสารให้กันอย่างมีสติและมีน้ำใจ จากภาพข่าวที่เผยแพร่ออกไปในสื่อต่างประเทศ ความสามัคคีของคนไทยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติทั่วโลกต้องทึ่ง พวกเขาไม่เพียงแต่รับรู้ถึงเหตุการณ์แต่ยังรับรู้ถึงพลังของความรักความเอื้อเฟื้อ และความสามัคคีที่ฝังลึกในจิตใจของคนไทย จนหลายคนอดไม่ได้ที่จะออกมาแสดงความคิดเห็น ความคิดเห็นจากชาวต่างชาติ ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพมาเกือบ 5 ปีแล้ว และทุกครั้งที่มีวิกฤตฉันมักจะได้เห็นน้ำใจของคนไทยอย่างใกล้ชิดเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เช่นกัน คนไทยเหมือนผึ้งในรังที่ไม่ละเลยกันเลยแม้แต่วินาทีเดียวพวกคุณสุดยอดจริงๆครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยอยู่ในเมืองที่เวลามีเหตุการณ์ฉุกเฉินทุกคนต่างคนต่างอยู่ แต่พอเห็นคลิปของคนไทยที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือฉันน้ำตาไหลเลยค่ะความเป็นหนึ่งเดียวแบบนี้มันหายากมากในโลกปัจจุบัน ความคิดเห็นถัดมา แม้จะมีภัยพิบัติแต่สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยพิเศษคือจิตใจของผู้คน ทุกคนดูเหมือนจะมีเรดาร์รับรู้กันโดยอัตโนมัติว่าใครต้องการความช่วยเหลือน่าประทับใจมากครับ ความคิดเห็นถัดมา คนไทยไม่ต้องรอรัฐบาลหรือองค์กรใหญ่ๆพวกคุณทำตามหัวใจและหัวใจพวกคุณมันช่างงดงาม ความคิดเห็นถัดมา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันเห็นคนไทยรวมใจเป็นหนึ่งแต่ครั้งนี้มันยิ่งชัดเจนมากเหมือนกับฝูงผึ้งที่ทุกตัวรู้หน้าที่ของตัวเองรู้จักกันด้วยหัวใจไม่ต้องพูดอะไรก็เข้าใจ ความคิดเห็นถัดมา สังคมที่มีความสามัคคีคือสังคมที่เข้มแข็งและประเทศไทยก็พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วครับว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริง ความคิดเห็นถัดมา ผมรู้สึกอุ่นใจที่ได้มีครอบครัวอยู่ที่ไทยเมื่อเห็นความสามัคคีของผู้คนแบบนี้ผมรู้เลยว่าพวกเขาจะไม่ถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง ความคิดเห็นถัดมา ประเทศของฉันต้องการเรียนรู้จากประเทศไทยในเรื่องของน้ำใจและความสามัคคีคนไทยเป็นแรงบันดาลใจให้กับโลกจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา คุณไม่รู้หรอกว่าความสามัคคีของพวกคุณสร้างพลังบวกให้กับคนทั่วโลกมากแค่ไหนฉันแชร์ข่าวนี้ไปให้เพื่อนในอเมริกาทุกคนดูเพราะมันคือเรื่องดีที่ควรส่งต่อ ความคิดเห็นถัดมา สิ่งที่เกิดขึ้นในไทยทำให้ฉันเชื่อมั่นอีกครั้งว่า มนุษยชาติยังไม่สูญสิ้นคนไทยคือความหวังของโลกในวันที่มันมืดมน ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นคนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยมาหลายปีทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตไม่ว่าจะน้ำท่วมไฟไหม้หรือแม้กระทั่งแผ่นดินไหว ผมจะได้เห็นคนไทยลุกขึ้นมาช่วยเหลือกันเสมอโดยไม่รอให้ใครมาบอกหรือสั่งให้ทำอะไรเลย พวกคุณเหมือนผึ้งในรังที่รู้หน้าที่ตัวเองอย่างดีสามัคคีกันโดยธรรมชาติผมซาบซึ้งใจมากครับประเทศไทยเป็นประเทศที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ตอนที่ฉันเห็นข่าวเกี่ยวกับแผ่นดินไหวในเมียนมาและเห็นว่ามีผลกระทบถึงกรุงเทพฉันรีบติดตามข่าวจากหลายแหล่ง จนมาเจอคลิปที่คนไทยช่วยกันแจ้งข่าวแบ่งปันข้อมูลและยังลงพื้นที่ตรวจสอบกันเองอย่างรวดเร็ว มันทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นและประทับใจมากค่ะคนไทยทุกคนเหมือนมีหัวใจดวงเดียวกันแม้ภัยจะมาถึงเพียงนิดเดียว แต่พวกคุณก็ไม่ประมาทและพร้อมจะช่วยกันทุกทางเป็นภาพที่สวยงามมากค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมเคยอยู่เมืองไทยเมื่อหลายปีก่อนและยังคิดถึงอยู่เสมอเหตุการณ์แบบนี้ยิ่งทำให้ผมเชื่อว่าความอบอุ่นของคนไทยไม่เคยเปลี่ยนเลย การที่ทุกคนออกมาช่วยกันโดยไม่ต้องรอหน่วยงานหรือคำสั่งจากรัฐบาลมันแสดงถึงจิตสำนึกที่สูงมาก ผมภูมิใจที่เคยได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมแบบนี้ครับ ความคิดเห็นถัดมา ในประเทศของฉันเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินผู้คนมักจะดูแลเฉพาะตัวเองก่อนแต่ที่ไทยกลับต่างออกไปโดยสิ้นเชิงฉันเห็นคนไทยช่วยกันแชร์ข้อมูลสร้างระบบเตือนภัยกันเอง แม้แต่เพจเล็กๆหรือบุคคลทั่วไปก็ลุกขึ้นมามีส่วนร่วม มันแสดงถึงพลังของประชาชนอย่างแท้จริงฉันคิดว่าหลายประเทศควรเรียนรู้จากคนไทยค่ะ ความคิดเห็นถัดมา เหตุการณ์แผ่นดินไหวในเมียนมาครั้งนี้ทำให้ฉันได้เห็นอีกด้านหนึ่งของคนไทยที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนฉันอยู่ไกล แต่เห็นความเคลื่อนไหวของประชาชนคนไทยผ่านสื่อแล้วต้องบอกเลยว่าประทับใจมากค่ะ พวกคุณไม่ใช่แค่ใจดีแต่ยังมีระเบียบและพร้อมจะรวมพลังกันทันทีเมื่อมีเหตุฉุกเฉินเป็นพลังที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง ความคิดเห็นถัดมา แม้เหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่ได้ส่งผลรุนแรงถึงขั้นเสียหายใหญ่โตแต่ปฏิกิริยาของคนไทยที่ออกมารวมตัวช่วยกันในทันทีมันสะท้อนให้เห็นถึงความพร้อม และที่สำคัญคือความห่วงใยกันและกันผมเห็นชาวบ้านช่วยกันดูแลผู้สูงอายุช่วยแจ้งเตือนกันผ่านโซเชียลช่วยกันตรวจสอบอาคารเก่าๆ โดยไม่หวังอะไรตอบแทนมันคือพลังบวกที่หายากในโลกสมัยนี้ครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันไม่เคยเห็นประเทศไหนที่คนมีความรู้สึกเรามากกว่าฉันเหมือนที่ไทยเลยค่ะ ทุกครั้งที่เจอปัญหาพวกคุณจะยื่นมือให้กันก่อนเสมอไม่ว่าจะเป็นญาติหรือคนแปลกหน้า มันทำให้ฉันซึ้งใจมากประเทศไทยไม่ใช่แค่สวยเพราะธรรมชาติแต่สวยที่สุดเพราะจิตใจของผู้คนค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมติดตามข่าวจากหลายช่องทางและสิ่งที่ทำให้ผมหยุดดูไม่ได้คือภาพของคนไทยที่ยิ้มแย้มแม้ในภาวะตึงเครียด พร้อมทั้งช่วยกันอย่างไม่รีรอผมเห็นภาพนั้นแล้วรู้สึกได้เลยว่าพวกคุณมีความเป็นหนึ่งเดียวในแบบที่หลายประเทศใฝ่ฝัน พวกคุณคือแรงบันดาลใจของโลกครับ ความคิดเห็นถัดมา พวกคุณคือฝูงผึ้งที่ไม่เคยทิ้งกันในยามทุกความสามัคคีแบบนี้มันเกิดขึ้นจากความเชื่อมั่นในกันและกัน ฉันหวังว่าทั่วโลกจะได้เรียนรู้จากประเทศไทยและฉันหวังว่าจะได้ไปเยือนไทยอีกครั้งเพื่อสัมผัสพลังแบบนี้ด้วยตาตัวเอง ความคิดเห็นถัดมา บางครั้งฉันรู้สึกว่าข่าวร้ายในโลกมีมากเหลือเกิน แต่เมื่อได้เห็นสิ่งดีจากประเทศไทย โดยเฉพาะในยามที่มีภัยพิบัติฉันก็ยังมีความหวังในมนุษยชาติ คนไทยทุกคนเป็นตัวอย่างที่ดีของความมีน้ำใจความสามัคคีและความเข้มแข็งจากภายในค่ะ